สำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เชิญผู้แทนกลุ่มแปลงใหญ่ ที่ผ่านการพิจารณาอนุมัติในโครงการ ยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ภายใต้งบประมาณเงินกู้เพื่อแก้ไขปัญหาเยียวยา ฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 มาร่วมรับฟังการชี้แจงข้อมูลโครงการ ก่อนร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง MOU ระหว่างสำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราช และผู้แทนเกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ผ่านการพิจารณาอนุมัติ 3 กลุ่มคือ กลุ่มแปลงใหญ่ผักไฮโดรโปนิก ตำบลนาเคียน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช กลุ่มแปลงใหญ่ผึ้งโพรงไทย ตำบลนาบอน อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช และกลุ่มแปลงใหญ่ผึ้งโพรงไทย ตำบลแก้วแสน อำเภอนาบอน จังหวัดนครศรีธรรมราช กลุ่มเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนี้ จะได้รับงบประมาณสนับสนุนตามที่ได้เสนอมากลุ่มละไม่เกิน 3 ล้านบาท เพื่อนำไปจัดหาปัจจัยการผลิตในการยกระดับแปลงใหญ่ เชื่อมโยงการตลาด และต่อยอดการผลิตต่อไป โดยที่ตั้งของกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่ อยู่ที่บารอกัสฟาร์ม แหล่งผักไฮโดรโปนิก ซึ่งไม่ไกลจากตัวเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่นี่เป็นรายใหญ่และเป็นรุ่นแรกๆ ที่ปลูกผักสลัดไฮโดรโปนิกขาย และประสบความสำเร็จ ซึ่งได้ผ่านการอนุมัติเข้าร่วมโครงการ ยกระดับแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่และเชื่อมโยงตลาด ของกรมส่งเสริมการเกษตร
ครับทางกลุ่มของเราก็เริ่ม รวมตัวกันตั้งแต่ปี 2558 นะครับ ตอนนั้นเราก็จดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนบารอกัสฟาร์ม แล้วก็ในปี 2562 นะครับ ผลผลิตของเรามากขึ้น สมาชิกของเรามากขึ้น เราก็ได้ยกระดับเป็นแปลงใหญ่ผักไฮโดรโปนิกตำบลนาเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ สมาชิกของเราก็มีประมาณ 30 คน แล้วก็บนเนื้อที่การปลูกทั้งหมด 5 ไร่กว่า เราสามารถผลิตผักสลัดไฮโดรโปนิกนะครับ เฉลี่ยวันละ 100 กิโลต่อวัน ผักของเรานะครับได้มาตรฐาน GAP จากกรมวิชาการเกษตรนะครับ เราสามารถจะส่งจำหน่ายได้ใน 10 จังหวัดภาคใต้นะครับ แล้วก็ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำแล้วก็พ่อค้าแม่ขายก็มารับผักของเราไปจำหน่ายต่ออีกทีหนึ่ง แล้วก็สมาชิกในชุมชนก็ได้นำผักสลัดของเรานะครับ ไปแปรรูปเป็นสลัดผักสลัดโรลเพื่อเพิ่มมูลค่าของสินค้านะครับ ก็ดีใจมากนะครับที่ทางกลุ่มของเรานะครับได้รับการพิจารณาอนุมัติงบประมาณนะครับ ในโครงการยกระดับเกษตรแปลงใหญ่ด้วยเกษตรสมัยใหม่ และเชื่อมโยงการตลาดนะครับ ซึ่งทางกลุ่มของเราก็จะได้นำไปต่อยอดกับในเรื่องของการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างโต๊ะผักปลูกใหม่ และก็ซ่อมแซมของเก่าที่ทรุดโทรมลงไปนะครับ อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้เพิ่มมาก็คือเรื่องของโรงบรรจุผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน GMP นะครับ ซึ่งคาดว่าหลังจากโครงการนี้แล้วเสร็จนะครับ ทางกลุ่มของเราเพราะว่าผลที่จะคาดว่าจะได้รับนะครับ 1. เราสามารถเพิ่มผลผลิตของเรานะครับจาก 100 กิโลต่อวันนะเป็น 150 กิโลต่อวัน หรือเฉลี่ยว่าประมาณ 4,500 กิโลต่อเดือนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะให้สมาชิกของเรานี้ลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มรายได้ แล้วก็เพิ่มมูลค่าสินค้าของเราให้ได้มาตรฐาน GMP นะครับ
การร่วมโครงการยกระดับแปลงใหญ่ของกลุ่ม ทำให้กลุ่มมีเงินทุนในการขยายกิจการ เพื่อต่อยอดการผลิตพืชผัก ให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะการสร้างโรงเรือนที่ได้มาตรฐาน GMP เป็นโรงคัดบรรจุผักที่มีมาตรฐาน สร้างความเชื่อถือให้กับผู้บริโภค โดยมีบรรจุภัณฑ์ที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่ม สามารถเก็บรักษาคุณภาพของผัก และเพิ่มยอดจำหน่ายไปยังตลาดได้มากขึ้น ซึ่งคาดว่าจะสามารถก่อสร้างโรงงานคัดบรรจุตามมาตรฐาน GMP แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายนนี้ สามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้น